วันนี้ป่านมาเปน้องกันดิเอ๊ะต่านฟุกกันดิต่านอย่างเราเติมหนักทุกเกม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ channel นักลาดไลน์นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Yggdra Chronicle นะครับผมโอ้โห น้องแพทริเซียของผมเรียกได้ว่าหลังจากขึ้น4ดาวมาแล้วนะครับสาวๆในทีมไม่ว่าจะเป็นลิซ่ามิคาเอล่าหรือว่าเอริกะสงการก็ตาม4ดาวกันมาติดๆแต่ เดี๋ยวก่อนนะครับผม ใจของผมที่มีให้กับแพทริเซียนั้นได้หลุดล่วงและละลายไปเพราะว่าวันนี้ครับผมได้เตรียมเพชรมาชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มให้กับน้องอาพีสของเราผมบอกเลยว่าจะเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมจะปั้น5ดาวโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถูกใจผมมากเลยนะครับเป็นวาคิลลี่ที่ฮิวใจผมได้ดีเรียกได้ว่าตรงสเปคตรง skill concept ที่ผมต้องการเลยทีเดียวล่ะบอกเลยว่าตัวอวยตัวใหม่ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับผมยังไงก็ต้องมีน่ารักมากเลยนะครับเธอเป็นจู่โจมนะครับอยู่แถวกลางถ้าสีเขียวเขามีความสามารถแย่งอีเทอร์เหมือนกันนะ ขโมยอีเทอร์ได้นะครับแต่โอกาสติดแค่ 18% สร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับเนี่ยท่า2เหมือนเดิมครับเป้าหมายอนะครับผมแต่จะแปะโบนัสความเสียหายไว้นะครับใช้ได้ตั้งแต่เลเวล1เลย ไม่ต้องถือการ์ดจนเลเวล3แต่เลเวล3เนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่าและ turn จะเยอะกว่าเช่นกันนะครับผมรับรองว่าเดี๋ยวเราได้ดูแอนิเมชันน่ารักน่ารักของน้องอย่างแน่นอนเพราะว่าผมจะอัพเต็มไปเลยนะครับผม รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับจากเป้าหมายอัตลักษณ์ชนะทางก็คือสาบชนะทางนะครับผมแล้วก็จะโดนแรงขึ้นแบบ มากๆแล้วที่สำคัญคือทุกเป้าหมายด้วยนะครับผมโคตรเท่ อ่ะท่าหนึ่งครับผมเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแบบรุนแรงนะครับ1เป้าหมายเลือกได้แค่ศัตรูข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ โอเคก็ยังดีนะครับ ulti มีแย่งอีเทอร์ก็พูดง่ายๆเป็นตัวจู่โจมตัวทำ damage เลยแหละแบบ debuff ชนะทางตีเข้าไปแบบรุนแรงอีกหนึ่งครั้ง ulti ก็คือขโมยนะครับผมนี่แล้วดูโมเดลน่ารักมากๆเลยนะครับตัวอวยตัวใหม่นะครับตู้กิจกรรมนี้นะครับก็จะอยู่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่29 เดือน 5 นะครับผมเรียกได้ว่ามีเวลาให้มาตามหาตามล่ากันนะครับผมมาเลยอ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับผมจะจบลงภายในอีก 4 วันนะครับผมรีบเข้าไปทำกันซะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับกดดาวน์โหลดเกมทางข้างล่างแล้วก็ไปตามล่าหาน้องกันได้เลยนะครับเพราะผมบอกเลยว่าขุมทรัพย์ฤดูร้อนเนี่ยแจกตัวละครกันแบบฟรีๆนะครับผมแจก monster แล้วก็ไหนจะโทเค็นเอาไปแลกของในร้านค้าอีกนะครับเรียกได้ว่าเบิ่มเบิ่มอย่าลืมเข้าไปจอยกิจกรรมกันครับผมป่ะนะสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยกาชากันเลยนะครับและสำหรับพี่ๆที่ดูอยู่นะครับที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเกมและกำลังจะลองเข้ามาลองเล่นนะครับ Yggdra Chronicle นะครับผมก็อยากจะบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแจกไปทันที100 ruby อยากได้ก็เข้ามาเลยลุยดวงดีๆก็อย่าลืมมาขิงกันครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตามล่าหาน้องอาพิสกันเลยดีกว่าในชุด summer สุดน่ารักครับผม roll แรก 1,500 เพชรไป กดครับ 1,500 คริสตัลและอย่าบอกว่าจะมาไวเลยนะโอเค เราไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับฟึบเปิดออกมาเป็น2ทองนี่ครับผมตัวละคร2ทองที่เราได้นี่นะครับไม่เป็นไรเอาเศษไปแลกเพราะไงเรากะทำ5ดาวอยู่แล้ววันนี้ป่านมาเปน้องกันดิเอ๊ะต่านฟุกกันดิต่านฟุกจากอาหรับพร้อมจะมาเที่ยว summer roll ที่2ครับผม3ทองถือว่าไม่แย่เพราะว่า1ทองเนี่ยจะได้10เศษนะครับจะได้10เศษอันนี้3ทองโอเคถือว่าดูดีครับไปต่อ roll ที่3คลิกเลยสัมผัสได้ถึงกลิ่นทรายแป้ง ทรายเป็นเม็ดเหมือนกันอู้ไม่ใช่ทรายเป็นเม็ดเหมือนกันลวดเหมือนกันไม่ใช่ทรายมันคือเก็บไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันมาอีก20เศษครับผมเรียกได้ว่ารัวๆถ้าไม่ได้ตัวลุงก็ขอตัวทองเยอะๆจะได้เอาเศษไปแลกนะโอเคครับผมไปกันต่อ นี่ไงเวลามันหมุนไม่ถึงเมื่อกี้หมุนแบบตั้งจิตตั้งใจไงสองลุงหรือเปล่าอุ้ยอธิษฐานขึ้นไปบนฟ้าปิดตาและระลึกถึงมาแล้วหรือเปล่าแตกลุงโชว์น้องๆไปกดตัวแรกครับผมเอริกะแต่ไม่ใช่ summer ไม่ใช่สงกรานต์อามิ ตามมาติดๆด้วยแซฟไฟ และ พูดออกมา
私が欲しいの？いいわよ。この刹那を君と一緒に戦ってあげる。
โคตรน่ารักเฮ้ยแต่อาวุธของน้องยังเป็นเหมือนเดิมนะเห็นปะเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห เรียกว่าอาร์ตน่ารักมากๆนะครับเข้ากับผิวสีมากเลยนะครับผมผิวสีเข้มนะ แตกลุงหรือเปล่าอีก2ตัวไม่แตกหนึ่ง และไม่แตก2ครับผมอุ้ยดูดีกรอบหลุงน่ารักมากเลยอ่ะโอเคครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยคลิปมันจะจบไวไปดิ
狼族。
ดวงเราดีเกิน
この格好。
มาครับผมเอามาก็อวยก่อนเลยเพิ่มระดับนะครับผมจัดไปแบบ max แล้วก็กด เป้งติดตั้งอัตโนมวยกดเปี้ยเลเวลจัดเต็มตาม max level ของเรา
どんどん美しさに磨きがかかる。どんどん美しさね。
เปี้ย เปี้ย เปี้ย
どんどん美しさに磨きね。
เปี้ยรัวๆ โอเคสุดละเท่าเลเวลตัวละครนะครับผมสัตว์เลี้ยงเหรอจริงๆมันเป็นสายจู่โจมนะนี่เลยนี่เลย นี่ตัวใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าไปอัพตัวเก่าไว้หลายตัวละอันนี้ตัวใหม่มา คลิติคอนนะครับจากร้องเลเบีย มาจากอีเวนต์นี้เช่นกันนะครับผม skill ไปครับเป้ง38โหมดเลื่อนขั้นนะครับผมทำการแลกเปลี่ยนล่างสุดเลยนี่มากดเรียกได้ว่าเปสุดๆเปสุดๆเปสุดๆเราต้องได้เห็น5ดาวของน้องเดี๋ยวไปดู ultimate กันครับรับรองว่าน่ารักแน่นอนอุ้ยหมดแล้วอ่ะอย่างนี้ต้องเปเพิ่มอ่ะเลื่อนขั้นก่อนนะครับผมเอาเป็น4ดาวก่อนกดเลื่อนขั้น นี่ปลดล็อกเสียง
一瞬のきらめき。
ความจริงจลัดในพริบตา
私は強い。
นี
美しくなる。
่ เลื่อนขั้นสำเร็จนะครับผมหู stat ขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันนะตัวจู่โจม main ของเราขาดอีกแค่แบบ2ตัวผมว่าน่าจะได้ขอญาตตานอย่างเราเติมหนักทุกเกมเพราะฉะนั้นแล้วแค่นี้มันจะไปกะไรหนอ กดให้นานหน่อยคนเราเมื่ออวยอะไรแล้วก็ต้องไปสูตร ความสุขของเรา
フォールゴス。
มาโคตรเยอะเลยทุกคนดูดิอันนี้คือถ้าเราไม่อยากได้ตัวแล้วอ่ะมันจะรู้สึกคุ้มมากเลยดูดิ10 20 30 40กดตาเราเปิดไปก่อนการันตีหนึ่งไปเลยการันตีหนึ่งไปเลยชิวๆตาเราเล่นแบบเป็นการันตีโอ้โหทองแบบเป็นใจมากครับวันนี้หรือว่าผมใส่สีเขียวเหนียวซับมาวะมันก็เลยแบบ combo หรือเปล่า combo คอมจอยหรือเปล่ากดก่อนเลยเฮ้ยดีได้ เปี้ยงหมูมะนาวต้มตุบตุบต้มนึ่ง2โอ้ตัวนี้ก็เริ่มไม่ดีละเริ่มพูดมากเริ่มหลอนละอันนี้แหละอันนี้แหละ สีทองไปลูกอย่างน้อยต่ำๆนั่นไงสวยไม่น่าอวยเลยยิ่งอวยยิ่งเละใจเย็น 3-4 ครั้งการันตีจัดให้ได้อยู่แล้วจัดให้ได้อยู่แล้วพี่มาสุดอยู่แล้วน้องเอ้ยโอ้โห1ตัว
狼族。
ใจเย็นพี่ เริ่มแปลกๆแล้วเรามองตากันสินี่ดูแอนิเมชัน ulti ของเขาง้างสุดแล้วดึงโอ้โห ต่อครับผมเปี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้ถ้า3ทองก็ยังพอปลอบใจได้แต่เนี้ยผมว่าน่าจะ5ดาวแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรนะครับเราใส่สุดผมบอกแล้วการันตีคือการันตีเราพูดแล้วไม่คืนคำ1ทอง2ทองและ3ทอง
鮮烈になる。狼族
พูดไปก่อนพูดไปก่อนพูดแต่สิ่งดีๆชีวิตจะได้ดี4ครั้งเท่านั้นครับยังไงตอนนี้ก็ได้นะครับผม โบ๊ะ2ตัวแล้วพี่ เยอะไปเป้ามันให้20เศษ20เศษอันนี้คือเปิดแบบป่านนะปกติเขาจะเอาเศษนั้นไปแลก เอมิเลีย เบลล่าและพิตา
リソコンソロ。一応コールパスの時間。ま、よろしく。
ลิซ่าครับไม่เป็นไรยังไงก็เป็นทีมหลักของเรานะครับตัวแจกอีเทอร์พร้อมกับตัว support นะครับผลึกอีกด้ามาอีก50นะครับผมอ่ะก็โอเคนะครับผมได้ต่านกันไปคือได้การันตีตั้งแต่แรกแล้วไวตั้งแต่แรกไม่เอาไงชีวิตมันอยากจะพเนจรไงเลื่อนขั้นกันดีกว่าเข้าไปกดแลกเปลี่ยนครับ6เศษที่จัดให้ไปเลยโซเอาและนี่คือ5ดาวตัวแรกตัวอวยของผม จัดไปครับสำหรับน้องอาพิส ซัมเมอร์กดเลื่อนขั้น และ ไปครับ เลื่อนขั้น พร้อม ใน3 2 1สาวตื่นเต้น ตื่นเต้นอีก ตื่นเต้นโคตรพอแล้ว ตัดตอนหนึ่งไปครับ ได้รับฉายาแล้วเทพธิดาบนชายหาดครับ
私の美しさ
ความสวยงามของข้า
誰にも奪えない。
ใครเล่าจะคิดถึงเติมเลื่อนขั้นสำเร็จเนี่ย stat ขึ้นมาแบบบานเบอร์นะครับผมแล้วลืมนะครับไอตัวออร่าของนางลืมอ่านให้ฟังนะครับผมก็คือหากเป้าหมายนะครับผมทำการโจมตีนะครับแล้วในนั้นนะมีศัตรูที่โจมตีกายภาพอยู่นะครับด้วย skill หนึ่งจะเพิ่มความแรง 24% นะครับผมส่วนตัวนี้ปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเลเวล5นะครับผมอันนี้เลเวล5เราพัฒนาได้หมดเลยเติมอันนี้ปลดล็อกสุดนะครับ skill level 5จริงๆก็คือไอหยดน้ำอัพเนี่ยมันหมดละจริงๆซื้อได้อยู่นะเอเลสโอเคครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปค้นหาต้มหูมาอัพตัวละครกันหน่อยดีกว่าอย่าลืมมาจอยอีเวนต์นะครับตัวบอสนี่
アピス様。
นะครับผมอีเวนต์จะหมดแล้วนะครับอย่าลืมรีบมาลุยกันนะครับสำหรับขุมทรัพย์ฤดูร้อนนะครับผมบอสอีเวนต์นี่กรีนดากอน มา กรีนดากอนตัวนี้เราใส่แทนใครดีอ่ะนี่ครับ อุ้ยแล้วดูตัวโมเดลดิเดี๋ยวจะให้ดูชุดเก่าของน้องนะอันนี้คือชุดเก่าของน้องน่ารักไหมนี่ผมก็ว่าน่ารักแล้วนะครับแต่ดูชุดใหม่ดิน่ารักกว่าแต่เป็นเบ็ดตกปลาอันเก่าเป็นแส้ทุกคนเห็นปะอันเก่าจะเป็นเหมือนแบบแส้นะครับผมแต่ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นเหมือนเบ็ดตกปลาแล้วชุดนี้คือกินขาดนะครับชุดน่ารักมากกว่าหลายเท่าเลยเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของน้องกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกดเริ่ม
準備できたわ。
อันนี้แพทริเซีย patch เก่าไม่ใช่ patch เก่าดิ skin เดิม
視界良好。
คำราม พร้อมอุ้ยดูดิแล้วเป็นสายโจมตีนะครับผมโอ้แต่เขียวมันชนอยู่แล้ว buff เกราะก่อนเลย เฮ้ยขอลอง skill สวยๆหน่อยอันนี้เป้านะครับผมแล้วแปะ debuff ไว้เดี๋ยวเราจะลอง debuff ชนะธาตุนะครับเดี๋ยวลองดูนะ
見とれてちゃダメよ。
บาบอุ้ยสะบัดแบบสะบัดน้ำขึ้นมาอันนี้ติด debuff ชนะธาตุแล้วเราเอาตัวที่โจมตีแรงของธาตุนั้นมาก็คือธาตุ ไฟนะครับผม แล้วเราเลือกเป้าหมายเดี่ยว 4,000 กว่า damage กดยิงเลยดิ แพทริเซียเราซัดไปเต็มข้อยกเลิก debuff นะครับผมแล้วก็แย่งชิงด้วยแล้วอีกหนึ่งที
取り締まります。
คนละมัดชีนิมรัตนี่ไงเรา เฮ้ยกลัวแทงผมไม่ไหวจัง buff กายรับ damage ไว้ก่อนแล้วกันเนี่ย มาครับสะท้อนตีมาถึกถึกสองแท็บ โอ้ยโยนระเบิดมาครับ แพ้ทางด้วยอุ้ยติดแพ้ทาง เข้า turn buff ตัวเองอันนี้ ถ้าเป้าหมายแพ้ความเสียหายเราตีธาตุนั้นแรงนะครับผมแล้วอันนี้สาดน้ำให้เป้าหมายโดนแรงตามธาตุอีกทีนึงนะครับผมทีนี้เนี่ยก็จะ
行くわよ。
ulti ได้แบบโคตรซุปเปอร์แรงแล้วเพราะว่าอันนี้เราชนะธาตุของเขาอ่ะเขาเป็นเขียวใช่ไหมเราแดงอุ้ยเอริกาอู้ไม่ใช่ เอริกาเป็นเขียวแย่ละแต่ไม่เป็นไร เอาเลยละกัน
อย่ามายุ่งกับเหล่านักเรียนที่รักความสงบสุขนะ
ดูแอนิเมชันครับ ยะ10,000แล้วฮิวครับผมเป็นไงครับสัตว์เลี้ยงเขาเรียกว่าคู่หูแล้วดู ultimate โยนแบตตกปลา
美しくないものは
อุ้ย
遠慮なく消し去るわ。
ดึงออกมาตัวอะไรเอ่ยวัวทะเลวัวทะเล มันโดนผมน่วมเอาไปเลยเพิ่มให้กับแพทริเซีย
せい。
ชุบนี่แพทริเซียมี ulti เลยครับผม อีเทอร์เพิ่มขึ้นนี่สังเกตอีเทอร์สีส้มเห็นไหมครับทุกคนนี่สังเกตเม็ดอีเทอร์สีส้มๆนี้ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือ ultimate ของเขาครับเดี๋ยวผมจะให้แพทริเซียเนี่ยแย่งนะครับพลังงานอีเทอร์มาเปลี่ยนประสิทธิภาพธาตุฝนจงตก
アピー様、そんなに動いたら盗みの紐がほどけてしまいますよ。
ดูดิมีแอนิเมชันแล้วโคตรเท่ เปียงมาครับผมฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆและ ulti มันเต็มแล้วต้องแย่งอีเทอร์
そんなに早く見過ごせません。
นี่ อีเทอร์ลดลงเห็นไหมครับไม่มีละมันไม่มีละนะครับผมซ้ำอีกที นี่มี ulti อีกนะเพราะว่าเราเบิ้ล ulti จากนี้โอ้เท่เลยแต่ขออนุญาต
ほら。
หวด หวด
食らうがいい。
เปียะ แพ้ทาง เอ้ยเราเล่นกับเหยื่อมามากพอแล้วว่ะถึงเวลาที่เราจะลุยแบบจัดเต็มเอาน้ำแข็งกัดตายอะดู นี่เห็นอีเทอร์ไหมครับ3เม็ด1เม็ดเดี๋ยวผมจะโยน ulti แม่วัวใส่มันนะครับผมแล้วก็เราจะดึงอีเทอร์มาดู ครับอุ้ยคนน่ารักเลยอะ
美しくないものは遠慮なく消し去るわ。
ทำ damage ด้วยนะสายจู่โจม โอ้แล้วถ้ายิ่งธนะทางยิ่งโหดครับ โอ้โหดึงไม่ออกเพราะว่าโอกาสมันแค่18เปอร์ <laughs> เอาสังหารเลยดีกว่ารำคาญละ นี่โคตรแรง
消えなさい。
จิ้ม แตก เอาดิ
ดาบแห่งผืนน้ำ
ดูครับ ไม่อยากอวยแต่ว่าเรามีตัวอวยตัวใหม่แล้วไง เรามีแบบเขาเรียกว่าคนในดวงใจ คนในดวงใจคนที่ใช่คนที่ชอบขอให้คนในดวงใจผมปิดสาดับนี่แน่ แตก กระจุยกระจาย
ทำได้แล้ว นี่คือชัยชนะของพวกเราทุกคน
ก็บอกกันเลยว่าขออนุญาตเปลี่ยนภาพปกเลยละกันนะครับไหนๆแล้วก็มีตัวอวยใหม่ละเราคงไม่ต้องใช้น้องแล้วล่ะนะครับผมนี่เลยกดเลยแล้วก็ขออนุญาตเบาทึกเลยโหน่ารักจริงๆเลยนะครับผมอ่ะก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับขุมทรัพย์ฤดูร้อนเนี่ยต้องรีบมาทำกันเลยนะครับผมเพราะว่าแจกตัวละครฟรีและตู้ใหม่นะครับที่เข้ามานะครับทั้งน้องอาพิษแล้วก็น้องแพทริเซียนะครับก็กำลังจะหมดไปแล้วนะครับ
君私のことを輝かせてそんな気がする。
Limited Edition สุดๆอย่าลืมมาลุยมาเปิดกันได้นะครับผมและสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับผมที่อยากจะเข้ามาลองนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างเลยคุณมี100โลอยู่ในมือรับรองว่าเปิดได้แน่นอนดวงดีดวงดีชาตินี้แน่นอนครับผมและส่วนนะครับผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเปิดกาชากันได้นะครับแล้วมาพูดคุยพบเจอกันในเกมได้ส่วนวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามารับชมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราเช่นเคยเจอกันครับผมสวัสดีครับ